โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านความรุนแรงและผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ห้ามรี
ครับ สวัสดีนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมช่างต้นเช่น เคยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่กลางถนนนะครับผมก็แบบว่าวันนี้เราก็แต่งตัววินเทจนะข้างในเขาแบบว่าเป็นแบบว่ากีฬาสีนะครับวันนี้ก็แบบว่ายังไงล่ะก็แบบว่า เราจะแต่งตัวแบบชิวๆมางานกีฬาสีนะครับผมแบบแต่งตัวให้กินขาดกับทุกคนนะผมแบบ ว่าเราต้องแต่งตัวให้กินขาดนะก็ยังไงครับผมแบบว่ายังไงครับผมแบบว่าวันนี้งานกีฬาสีครับผมแบบเราจะไปดูข้างในว่าแบบน้องๆเขาแบบเห็นผมแล้วแบบจะหวั่นไหวยังไงหรือเปล่าอะไรแบบนี้หล่อเลยยังไงก็แบบโอเคครับแล้วไปเจอกันข้างในครับผมถ้าใครก่อนที่เขาดูคลิปกดแชร์กดไลค์กด subscribe ก่อนนะครับผม ผมตอนนี้เราก็แบบเดินทาง 84,000 ไมล์นะผมมาโรงเรียนน้ำคำวิทยาแล้วผมก็มาดูกันเลยว่าในโรงเรียนเขาทำอะไรกันเสียงดังมากเลยวันนี้บ่ได้ซ่อมรถเลยนะครับผมก็
อย่าให้ฉันรั้ง เธอไว้เลย จากตรงนี้
น้องมาจากโรงเรียนไหนครับ
มาจากโรงเรียนบางกลางครับ
อ๋อครับผม คือแบบว่าวันนี้ช่างต้นจะเปิดตัวแฟนช่างต้นนะครับผม
เอาให้เยอะนี่ เอาให้เยอะนี่ แข่งแล้วหรอบ่
ยังแข่งแล้วน่าจะตอนบ่าย
บ่แข่งตอนใหม่บ่ ไอ้มาเที่ยวเดี๋ยวเฉพาะมือมันจะเท่าเลยเนี่ย
แม่นเหรอ
ไอ้ลีนี่ล่ะ
ไปเบิ่งมันเล่นก่อน
เดี๋ยวไปเล่นน้ำไอ้ย่างเล่นกันครับผม เห็นไหมนะครับผมแบบว่าช่างต้นก็หล่อเนาะ ขนาดยังไม่ได้ถอดเสื้อนะฮะขนาดยังไม่ได้ถอดนะดูเลยนะผมอย่าให้ช่างต้นถอดนะบอกไว้ก่อนเลย
อุ้ยน้องครับ ตะกร้อครับผม ตะกร้อให้หน่อยครับ ขายยังไงครับ ไม่ได้ขายแบบว่าให้เงินแล้วก็ให้ของเหรอครับ อ๋อ นึกว่าขายแบบว่าเอาเงินไปเอาของมาครับผม อ๋อเข้าใจผิดนะฮะผม นะครับผมตอนนี้เสียงดังมากเลยนะครับผมก็แบบว่านะครับผมก็แบบน้องๆเยอะมากเลยครับผมโปรโมทร้านแก้วตาครับผม ร้านเขาตั้งอยู่ที่ไหนครับตั้งอยู่ที่พื้นนะครับผม ถ้าร้านเขาตั้งอยู่บนฟ้าก็คงจะเป็นยานอวกาศแล้วนะครับผมก็นี่ร้านแก้วตาอุดหนุนได้ร้านตั้งอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับผมปั๊มน้ำมันนะครับผมอยู่ที่โรงเรียนน้ำคำวิทยาครับผมก็โอเคครับวันนี้คือแบบว่าเราจะมาดูน้องๆแบบช่วงนี้เรายังไม่ได้เปิดตัวนะครับผมแบบเราแบบว่ายังไม่ได้เปิดตัวนะ ถ้าเราเปิดออกนี่โอ้โหแบบกรี๊ดกร๊าดเลยทีเดียวก็อยากจะบอกให้ฟัง นะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแบบว่าระยะทาง 84,000 ไมล์นะครับผมก็แบบว่าน้องๆครับพี่ถามอะไรได้ไหมครับ แป๊บเดียวครับ ถามอะไรสักแป๊บได้ไหมครับ อยากจะถามว่าการแต่งตัวของพี่วินเทจพอได้ไหมครับแบบนี้ พอได้ไหมวะ แล้วถ้าแบบนี้นะครับแบบพอได้ไหม แล้วถ้าแบบนี้นะครับแบบพอได้ไหม พอได้ไหมแบบนี้พอได้ไหมครับ แบบนี้พอได้ไหม ได้ครับได้ ก็แบบคนมันหล่อนะผมคนมันหล่อแบบ การแต่งตัวเราก็แบบวินเทจอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแบบ ไม่อยากจะโม้ดูนะครับน้องๆนำคำวิทยาก็ประมาณนี้นะฮะผมก็ อะไรยังไงแบบนี้นะครับผม ธรรมดาแบบว่าคนมันหล่อครับผม ไม่อยากจะคุยจะโม้ครับผม แต่ว่าก็อยากให้น้องๆดูการแต่งตัวให้มันแบบว่ามาตรฐานหน่อยนะครับผมแบบต้องวินเทจอะไรอย่างเงี้ยผมแบบว่าไม่อยากจะคุยอ่ะดูเลยฮะดูเลย เสื้อตัวนี้แบบประมูลราคาไม่ได้ฮะผมบอกไว้ก่อนเลยแบบว่าเราหาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดนะ ยังไม่ได้พูดกับน้องๆเลยนะครับผมก็แบบว่าครับผมก็แบบว่ามาดูหน้าตาน้องๆแถวโรงเรียนน้ำคำวิทยาเลยครับผมมาดูเลยครับ ดูแค่นี้ก็รู้ว่าผมวินเทจนะครับผมดูแค่นี้ก็รู้นะครับผมวินเทจนะครับผมวินเทจนะ โอ้ย โอ้โห
ขอกินน้ำด้วยครับ ขอกินน้ำด้วยครับ
ดูสิครับผมแบบว่าแบบตื่นเต้นมากเลยแบบ แบบว่าตื่นเต้นมากเลยครับผมโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหแบบดูสิครับดูน้องๆดูดิครับแบบตื่นเต้นมากเลยครับผมตื่นเต้นมากเลยเราถามความรู้สึกน้องๆครับผม โอ้ดูเลยครับดูน้องๆครับแบบดูน้องๆสิครับผมแบบ ดูสิครับดูน้องๆสิครับผมแบบ ครับผมแบบเป็นยังไงครับผมก็แบบว่า ดูสิครับดูน้องๆนี่ครับผมแบบ น้องครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ พี่ไม่มีอะไรนะอย่าทำอะไรพี่นะครับผม <laughs> พี่มาเป็นกองเชียร์ให้นะครับวันนี้แบบพี่เชียร์ให้ทุกทีมเลยครับผมทีมไหนเตะเข้าพี่เชียร์เลยครับผมบอกไว้ก่อนเลยน้องมาจากโรงเรียนอะไรครับ ฮะ
ครับผมครับ
นะพงศ์ครับอ๋อ ไกลไหม ไม่ไกลใช่
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กามเทพบอกพี่ สุขใจกันคือจังใจตีโลดได้บ่ อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กันใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูแน่ท้อแผ่นเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอ ว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกกะเดีย
<laughs>
เฮ้ย พี่ขวาพี่ขวาพี่ขวา ผมแบบว่าเห็นไหมน้องๆเขามองแบบน้องมาแต่บ้านอะไรครับ เคยเห็นพี่ไหม
เคยเห็นที่ตลาดบ้านเสา
ไม่ใช่เลยเห็นไหมครับแบบว่าคนมันหล่อครับผมชื่ออะไรนะนี่ ชื่อกุ้ง อ๋อ เขินจังน้องน่ารักมากเลย
จมเศร้ายังมิดสิลี สุกหลังใส่จักบาทได้นะลำแอนว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กามเทพบอกที สุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกะเดีย
เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับผมเห็นไหมครับผมน้องๆเขาน่ารัก แต่สำหรับแบบเฮ้ย เขายืนเรียงแถวกันทำไมวะโอเคแล้ว เราขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผม แล้วไปกันเลย ฮะฮะ ก็แบบว่าสะใจนะผมแบบว่าวันนี้ก็แบบ เกือบแบบโดนน้องๆรุมประชาทัณฑ์อะไรอย่างงี้ครับผมแบบว่าสะใจมากเลยวันนี้แบบอะไรนะอันนั้นแบบว่าก็แบบ ที่จริงตั้งต้นก็แบบไม่ได้มีหวังเจตนาจะไปกงไปกวนอะไรนะก็แบบว่าเราแบบว่า ก็ธรรมดาแบบครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยว โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แบบว่า วินเทจนะผมแต่งตัวแบบว่าให้เด็กๆดูนะแบบว่า การแต่งตัวประมาณนี้แบบจะเป็นยังไงนะฮะผมก็แบบว่าไม่มีอะไรเยอะแยะแบบว่าเห็นไหมครับไลน์แมนเดินมาเมื่อกี้แบบอาจจะมีเรื่องนะฮะวันนี้แบบร่างกายอยากปะทะอะไรยังไงฮะผมก็แบบว่าก็ใครชอบก็แบบอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อะไรอย่างงี้นะครับผมโอ้แบบว่าวันนี้เหนื่อยมากเลยนะครับผมก็แล้วเจอกัน EP ต่อไปนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมโอเคครับผมแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดแชร์กดไลค์รับชมด้วยนะครับผมโอเคนะผมก็แบบว่าครับผมโอเคครับผมโอเคครับผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปครับผม ไปครับผมบ๊ายบายครับผม